คนเล่นเกม Subway นะคะ ที่เลยอัปเดต เดี๋ยวมันจะอัปเดตอีกแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไร มาเล่นต่อ กดดูรัว หาของรีบๆว้าย ยังบินได้อยู่ ที่เลยอัปเดตมาอุ้ยเอามาได้ไง ว้าย ไว้ อีเน่ ไอ้เหี้ยเว้ย ว้าย มันก็ตาย ว้าย ว้ายพี่สีตายกูอีกแล้ว กดรัวๆ ว้าย นี่อีบา มันจะเล่นเกมมันง่ายอ้อยก้มก้ม ก็บอกให้ก้มโอ้ยระวัง พี่จะโป ซ่อนตีน มา เล่นกันต่อเปล่า นี่ไงเจอแล้วว้าย เนี่ยกอง กระโดดรัวๆ อุ้ย ต้องทำแบตใหม่อ่ะ ว้าย อ่ะ นี่ เอ้ยเอาไม่ถึงเนี่ยกุญแจ เนี่ย ตรงนี้มีของ ตัวนี้มีของ ตัวนี้มีของ อันนี้มีของ นี่อันนี้มีของด้วย ตัวนี้มีของด้วย อันนี้กระโดดไป เราต้องกดลงด้วย อันนี้เนี่ย เฮ้ย นี่ เฮ้ยโอ้ยตายแล้วอีบ้า ตัวนี้มีของ มีอะไรไหม ตัวนี้มีของ อันนี้มีของด้วย ก็ต่อไป อันนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดแชร์กดไลค์กด subscribe เดี๋ยวให้เล่นต่อใหม่ครับ บ๊ายบาย